สวัสดีครับ ผมครูปราโมทเสริฐสัง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/3 ครูที่รับผิดชอบในการสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในเทอมนี้ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในบทเรียนนี้นะครับ ข้อที่ 1 เขียนและอ่านตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดง ปริมาณของจำนวนนับ ที่ไม่เกิน 1,000 และ 0 เปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 ครับหลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปการสอนนะครับในตัวอย่างไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูในการนับ ตารางร้อย ซึ่งตารางร้อยก็คือ 1 แผ่นที่ทั้งหมดอยู่ 100 ช่องตามตัวอย่างเช่น นะครับ600 ก็จะมีตารางร้อยทั้งหมดอยู่ 6 แผ่น 700 ก็มีตารางร้อยอยู่ 7 แผ่น 800 ก็จะมีตารางร้อยอยู่ 8 แผ่น 900 ก็จะมีตารางร้อยอยู่ 9 แผ่น และ 1,000 หรือ 10 ร้อยก็จะมีตารางร้อยทั้งหมดอยู่ 10 แผ่นนั่นเองนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ ดูคลิปวิดีโอแล้วก็ดูตัวอย่าง นะครับใน บทเรียนนี้ซึ่งเป็นการทบทวนเบื้องต้น นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดนะครับดูว่านักเรียนสามารถที่จะทำและมีความเข้าใจมากน้อย เพียงใดนะครับ